คุณผู้ชมครับ ช่วงสงกรานต์แบบนี้นะครับทำให้แอดนึกถึงคอนเทนต์เก่าๆ ของสโมสร เอส ซี จี Muangthong United ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ ในการแข่งขัน เอ เอฟซีแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มสโมสรกิเลนผยองเคยลงสนามในช่วงเทศกาลสงกรานต์มาด้วยนะครับ แอดจำได้ช่วงนั้นแฟนคลับกิเลนผยองใส่เสื้อลายดอกมาเชียร์ฟุตบอลที่สนาม เอส ซี จี Stadium และเมื่อจบเกมก็เล่นน้ำฉีดน้ำกันที่ เอส ซี จี Stadium ด้วยนะครับ ซึ่งย้อนกลับไปเมื่อ สาม ปีที่แล้วสโมสรกิเลนผยองของเราพบกับทีมอูซานฮุนไดนะฮะ และก็สามารถเอาชนะทีมจากเคลีกไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ จากการ tap in ของพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดานั่นเองนะครับ ช่วงนั้นฟอร์มของสโมสรกิเลนผยองดีต่อเนื่องเลย เล่นในบ้านเนี่ยสามารถเก็บ สาม คะแนนได้หลายต่อหลายนัดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการชนะคาชิมะเอตเลอร์ บริสเบนโรนะฮะ รวมไปถึงอูซานฮุนไดด้วยนะครับ ทำให้เราผ่านเข้าไปเล่นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะฮะ ซึ่งเกมที่พบกับอูซานเนี่ยเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดิบพอดีเลย แหม เสียดายนะครับ ปีนี้ที่ประเทศไทยของเราไม่มีโอกาสได้เล่นสงกรานต์กัน แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ หยุดอยู่บ้านเพื่อช่วยชาติกันนะครับ หวังว่าเหตุการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วก็เร็ววันนะครับช่วงนี้แอดขอนำคอนเทนต์เก่าๆ บรรยากาศเก่าๆ ที่ลิงก์กับสถานการณ์นะฮะ กลับมาให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แหมย้อนกลับมาดูอีกครั้งหนึ่ง แฟนคลับกิเลนผยองเนี่ยเต็ม เอส ซี จี Stadium เลยนะครับ เมื่อ สาม ปีที่ผ่านมานะฮะ บรรยากาศสุดยอดจริงๆเลยล่ะครับ